โอเคครับเข้ามาอยู่ในเกมเป็นที่เรียบร้อยนะครับมาดูกันหน่อยดีกว่านะสำหรับวันนี้ขอเล่นค่าย พี พี มาดูกันครับว่าวันนี้จะเป็นยังไงกันบ้างนะครับจะจี๊ดจ๊าดหรือเปล่านะสำหรับวันนี้นะครับ มา ขอซื้อ สองพัน ก่อน นะครับเผื่อจะแตกนะครับได้ไม่ต้องเสี่ยงกันเยอะนะครับ มาดูกันดีกว่านะครับว่าวันนี้เราจะรอดไหมนะครับ จัดไปสิบ spin เหมือนเดิม แหมรัวๆครับเริ่มที่สิบ หัวใจมา โอ้โหโคตรบางเลยว่ะเพื่อนๆ โอ้โหอะไรก็ไม่ตกเว้ย หัวใจมาหกสิบคูณสิบหกครับ แอปเปิล สิบคูณสี่ แปดคูณสี่ได้สามสิบสองโถโคตรกากเลยว่ะวันนี้ อื้อมา โอ้โหเพื่อนๆมาครับพันห้าครับ เม็ดนี้พันห้าครับที่รักจ๋า นะครับเราอยู่กันในช่วงเวลานะครับเที่ยงครึ่งไม่ใช่สิบเอ็ดโมงครึ่งนะครับแหม บอกผิดบอกถูกแล้วนะต้องขออภัยเพื่อนๆด้วยนะครับ โอ้โห มาดูกันดีกว่านะครับ จะสุดไหมนะครับ บอกเลยนะครับวันนี้จี๊ดจ๊าดนะครับเอาบวกนะไม่เอาโดนนะครับ มาพันห้าครับ เหลืออีกสามเปิดขอให้รอด ถ้าไม่รอดนี่เกลือเลยนะ นั่นไงผมว่าแล้วเกลือแน่เลยเพื่อนๆดูทรงอะ โดน โหโดนเกือบสามร้อยนะครับเกือบสามร้อยนะครับ งั้นเม็ดสุดท้ายขอหนักเลยแล้วกัน ขอหนักเลยแล้วกันนะครับมาดูกันดีกว่า นะครับว่าจะแตกไหมอ่ะ เออหัวใจมา สามร้อยสี่สิบสี่มาแล้วนะครับ ดาวได้ยี่สิบเอง <laughs> ไอเวนโคตรน้อยเลย โอ้โหหัวใจ อะไรวะเนี่ย แม่งกากว่ะเฮ้ย เฮ้ยวันนี้ LuckyNiki เป็นอะไรวะ งง อุ้ย โอ้โหพันหกสตรอเบอรี่มาอีกสวย ซุปเปอร์ครับ สองพันหนึ่งครับ แต่ก็โดน เย็ดแค่โดนได้ไงวะเนี่ย เราก็ว่าเราแบบคิดว่ายังไงวันนี้ก็มานะครับ ผมว่าค่าย ค่าย พี พี ของ LuckyNiki เนี่ยผมไม่ค่อยชอบสักเท่าไหร่เลยนะ ส่วนใหญ่ก็ไม่ค่อยได้มาของค่ายเขาอยู่แล้วนะฮะค่าย พี พี โดนจนได้แบบเพื่อนๆมีได้มีโดนปะปนกันไปนะครับ สามร้อยหกสิบ โอ้โหหนึ่งพัน เหลือกี่เปิดสามเปิดมาเม็ดนี้เออ มาดิ มาดิ โอ้โหพันสอง อ่ะไปต่ออีกสองเปิด ขอหนักๆบวกมาหน่อยเว้ย อุ้ยมาเด สวย สามเก้าแปดครับ โอเคพอบวก พอบวกนะครับพอบวกพอได้บวกนะใส่ สามพันเหมือนเดิม จัดแม่งเกือบทุกราคาเลยนะเนี่ยไม่ใช่เกือบหรอกไล่ลงมาไล่ขึ้นมาเลยจาก สองพัน ยัน สี่พัน นะฮะเออ โอเคครับพันสามมาเอ้ยพันสองมาก่อนนะครับ ยังคงแบบได้ไปต่ออยู่นะต้องใจเย็นๆนะครับเพื่อนๆอย่าใจร้อนนะครับ ได้บอกได้โดนบอกโดนเหลืออีกสามเปิดจะรอดไม่รอดนะฮะมาดูกันดีกว่า น่าจะโดนว่ะแบบนี้ เดี๋ยวผมกดเอาดีกว่า เดี๋ยวกดเอาแล้วนะครับงี้ไม่ไหวว่ะ เหมือนจะล่วงนะครับ อ่ะขอกดเอาแล้วกันนะครับขอกดเอานะครับ โอ้โหเบลหกสิบไม่ไหวว่ะ สี่สิบแล้วกันนะครับ auto turbo ไปแล้วกันอ่ะมาดูกันดีกว่า เพิ่ม bet แล้วนะครับเพิ่ม bet กันไปนะครับ มาดูกันหน่อยดีกว่า bet ละหกสิบเลยนะ กระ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 กล้ากล้ากูกลัวเหมือนกันนะเนี่ยเพื่อนๆเออเป็นยังไงเป็นกันครับไม่กลัวหรอกนะครับมาเลย เอาให้เต็มที่ครับ ไม่มาเว้ย แค่สามตัวเองนะฮะลูกท้อมาสามตัวนี้จบเลยนะฮะเข้า free spin กันไปผมว่าอาจจะบวกก็ได้นะใครจะไปรู้ใช่ไหมครับ ใจเย็นใจเย็นเกมยังไม่จบนะฮะ อาจจะฟุกก็ได้อือ อืมร้อยยี่สิบมา เหลือเจ็ดร้อยทุนสี่พันสอง ก็ยังเลยว่ะวันนี้นะครับเวนเอ้ยอะไรวะเนี่ย วันนี้มันวันอะไรทำไมไม่มาให้เลยน่าสงสัยจริงๆนะครับ เหลืออยู่ห้าร้อยสุดท้ายครับเพื่อนๆอ่ะ มาดูกันดีกว่า รู้สึก LuckyNiki นี่เวลาผมมาค่ายพีพีนี่โดนตลอดเลยนะครับ อย่างที่บอกผมไม่ได้แนะนำให้เพื่อนๆเล่นตามดูเพื่อความสนุกความบันเทิงรายละเอียดอยู่ทางด้านล่างนะครับ เออ ผมว่าเล่นเกมอื่นดีกว่านะ ค่ายอื่นจะเฟี้ยวกว่าเยอะเลยนะครับ มีได้มีไม่ได้ปรับปรุงกันไปครับเพื่อนๆไม่ใช่เจ้าของไม่ใช่หน้าม้านะครับที่จะได้ตลอดเวลานะครับเพื่อนๆโอเคพอเท่านี้ดีกว่าไว้เจอใหม่คลิปหน้าคลิปนี้โดนกันไป สี่พัน กว่าเลยนะเจอกันใหม่คลิปหน้าครับรายละเอียดรายละเอียดอยู่ทางด้านล่างนะครับเออลิ้นพันกันแล้วนะครับไปแล้วสวัสดีจ้า